สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลามาติดตามความบันเทิงแบบมีสาระและสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT พร้อมกับผมอิฐปารินเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญแห่งแวดวงศิลปะวัฒนธรรมวรรณศิลป์วรรณกรรมอย่างวันศิลปินแห่งชาติซึ่งก็ได้มีการจัดนิทรรศการเชิดชูเกียรติและเผยแพร่ผลงานของศิลปินแห่งชาติปีล่าสุดประจำปี 2564 ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ
3 2 1 ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ก็เป็นการเปิด นิทรรศการเผยแพร่ประวัติ
ตัดริบบิ้นเปิดนิทรรศการเชิดชูเกียรติศิลปินแห่งชาติประจำปี 2564 จัดแสดงประวัติและผลงานอันทรงคุณค่าเนื่องในวันศิลปินแห่งชาติ 24 กุมภาพันธ์ของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 2 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์กษัตริย์ผู้ทรงพระปรีชาสามารถเลิศล้ำในศิลปกรรมหลากหลายแขนงผู้ทรงสร้างแบบแผนด้านศิลปกรรมให้เป็นเอกลักษณ์ของชาติสืบจนปัจจุบันโดยในปี 2564 ก็มีผู้ได้รับคัดเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติทั้งสิ้น 12 ท่านจาก 3 สาขาคือสาขาทัศนศิลป์ 4 ท่านได้แก่นางวันนีชัชวาลทิพากรนักถ่ายภาพฝีมือฉมังชั้นครูศาสตราจารย์ถาวรโกอุดมวิทย์ผู้มีชื่อเสียงทั้งในระดับประเทศและนานาชาติศาสตราจารย์เกียรติคุณอรสิริปานินผู้สร้างสรรค์งานสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นมาตลอด 40 ปีและนายมีชัยแต้สุจริยาผู้ทุ่มเทให้กับการศึกษาลายผ้าและการทอผ้าลายพื้นเมืองขณะที่สาขาวรรณศิลป์ปีนี้ก็มีเพียง2ท่านเท่านั้นได้แก่วิชาลุนาชัยเจ้าของนามปากกาประชาคมลุนาชัยและณัฐพรสารติเกษมเจ้าของนามปากกาปิยพรศักดิ์เกษมผู้สร้างสรรค์วรรณกรรมที่โด่งดังและได้รับการสร้างสรรค์เป็นละครโทรทัศน์มาแล้วหลายต่อหลายเรื่องอย่างเช่นทรายสีเพลิงรากนคราตะวันทอแสงและอีกมากมายส่วนสาขาที่มีมากที่สุดถึง6ท่านก็คือสาขาศิลปะการแสดงโดยแบ่งออกเป็น4ประเภททั้งประเภทดนตรีไทยนาฏศิลป์และศิลปะการแสดงพื้นบ้านที่มอบให้กับพ่อกำปั่นนิธิวรไพบูลย์สาขาศิลปะการแสดงเพลงโคราชที่อยู่กับเพลงแหล่และเพลงลูกทุ่งมานาน 40 ปีทำให้สำเนียงโคราชกลายเป็นเพลงเด่นเปิดสำเนียงที่แตกต่างสู่วงการเพลงลูกทุ่งแต่งเพลงมามากกว่า 300 เพลงและเพลงแหล่อีกนับพันเพลง นายไพฑูรย์เข้มแข็งผู้เชี่ยวชาญด้านนาฏศิลป์ไทยอย่างโขนละครและผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์บุคคลผู้อุทิศตนในการอนุรักษ์และสืบสานศิลปะการแสดงโนราของภาคใต้ที่อยู่เบื้องหลังการแสดงมโนรามานานกว่า 40 ปี สำหรับอาจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์ก็ได้บ่มเพาะวิชาและเผยแพร่การสอนโนราให้กับเด็กนักเรียน นิสิตนักศึกษา คนรุ่นใหม่ เพื่อต่อยอดและรักษาศิลปะการแสดงพื้นบ้านให้คงอยู่และเป็นที่รู้จักมากขึ้นจนล่าสุดยูเนสโกได้ประกาศรับรองขึ้นทะเบียนโนราศิลปะการแสดงพื้นบ้านภาคใต้ของไทยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินับเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทยลำดับที่ 3 ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนดังกล่าวค่ะ
ศิลปินโนราต้องตระหนัก เพราะเขาไม่ได้แสดงเฉพาะชุมชนแล้วทีนี้คนทั่วโลกอยากจะเรียนรู้เขาจะต้อง มีกลวิธีที่จะนำเสนอโนราได้อย่างไร ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยความรู้ประสบการณ์ แล้วก็การได้เรียนรู้จากศิลปินโนราท่านอื่นๆ
ด้านประเภทดนตรีสากลและการประพันธ์เพลงคลาสสิกก็มอบให้กับศาสตราจารย์ณรงค์ฤทธิ์ธรรมบุตร ส่วนประเภทดนตรีสากลและการประพันธ์เพลงไทยลูกทุ่งก็มอบให้กับครูเพลงลูกทุ่งแห่งยุคครูสลาคุณวุฒินักแต่งเพลงมือทองที่สร้างศิลปินลูกทุ่งให้โด่งดังมาแล้วนับไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นมนแคนแก่นคูนไม้พิรมพรไผ่พงศธรต่ายอรไทยและอีกเพียบซึ่งนับเป็นครั้งแรกในรอบ 7 ปีที่ศิลปินสาขาเพลงลูกทุ่งได้รับรางวัลนี้โดยครูสลาคุณวุฒิเป็นทั้งนักร้องนักดนตรีโปรดิวเซอร์และโดดเด่นเป็นอย่างมากด้านการแต่งเพลงที่มีเนื้อหาเรียบง่ายเข้าถึงคนฟังโดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำต่างๆอย่างเพลงยาใจคนจนวอนหลวงพ่อรวยกระเป๋าแบนแฟนทิ้งและใจสารภาพ
ในการนำพาดาวดวงนั้น เข้าไปสู่สถานีส่งดาว
สิ่งที่ต้องทำต่อไปนอกจากที่เราทำมาแล้วก็คือว่าการให้โอกาส น่าจะทำในบทบาทของคำว่าศิลปินแห่งชาติมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะกับลูกหลานที่มีความสามารถมีความลงตัวนี่ เราไม่อยากให้เขาพลาดโอกาส ซึ่งครูก็พยายามทำทั้งส่วนตัวแล้วก็ผ่านองค์กรต่างๆให้ได้มากที่สุด
และประเภทภาพยนตร์และละครก็มอบให้กับผู้กำกับนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือนพพลโกมารชุนหรืออาตู่นพพลที่ทำมาแล้วแทบทุกบทบาทในวงการบันเทิงจากนักแสดงมากฝีมือผันตัวมาอยู่เบื้องหลังเป็นผู้จัดผู้กำกับละครฝากฝีไม้ลายมือเป็นที่โจษจันมาแล้วนับร้อยเรื่องอย่างเช่นบทอาเหลียงในลอดลายมังกรคนเริงเมืองทองประกายแสดขณะที่มุมละครที่กำกับแต่ละเรื่องก็มักเป็นละครสะท้อนสังคมเช่นสุดแต่ใจจะไขว่คว้าโสมส่องแสงและแม่อายสะอื้นซึ่งต่างก็ได้รับรางวัลการันตีมาแล้วทั้งสิ้น
ยืนอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าได้มาอยู่ท่ามกลางศิลปินแห่งชาติตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยเพราะว่า อาตู่รู้จักหมดเราก็เคยได้ทำงานกับศิลปินแห่งชาติเหล่านั้นเกือบจะทุกท่าน ก็เป็นความภาคภูมิใจมากนะฮะว่าวันนี้เป็นวันที่อาตู่ได้ก้าวมาถึงจุดนี้แล้วนะฮะคนที่น่าจะดีใจที่สุดตอนนี้น่าจะเป็นแม่ นะครับถ้าแม่ยังอยู่แล้วแม่เห็นตรงนี้เนี่ย แม่จะภูมิใจมาก
ใครที่มีความฝันอยากเป็นนักเขียนบทมืออาชีพไม่ควรพลาดข่าวนี้นะครับ เพราะทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมและกระทรวงอุตสาหกรรม ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดีพร้อมผ่านบทละครเชิงสร้างสรรค์ ดีพร้อม Creative Drama Script DCS 2023 เพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเขียนบทละครโทรทัศน์ให้มีองค์ความรู้ และสามารถถ่ายทอดบทละครที่ส่งเสริมให้เกิดการใช้สินค้าไทยบริโภคอาหารไทยการท่องเที่ยว เพื่อให้เกิดการกระตุ้นทางเศรษฐกิจ และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในอนาคตต่อไป ผู้ที่สนใจเข้าร่วมโครงการ จะได้ร่วมกิจกรรมต่างๆกับนักเขียนบทมืออาชีพ เรียนรู้การทำงานจริงกับกูรูในอุตสาหกรรมบันเทิง ทั้งนักแสดง นักเขียนบท คุณส้วมสุขพัฒน์ครูออดเอื้องอรุณ ท็อปณัฐกร และนักเขียนบทเจ้าของผลงานบทภาพยนตร์ 30 บวกโสด on Sale เมื่อปี 2554 อย่างบอลรูมวรรักษ์พร้อมเยี่ยมชมสถานที่ถ่ายทำละครเพื่อให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามารถสร้างสรรค์ผลงานบทละครเชิงสร้างสรรค์และต่อยอดสู่การเป็นนักเขียนบทละครโทรทัศน์มืออาชีพได้ คุณผู้ชมที่สนใจสมัครได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 5 มีนาคม หรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage DCS ดีพร้อม หรือโทรศัพท์ 0825937342 ครับ ไปเอาใจน้องๆ หนูๆ กันบ้างดีกว่า กับการแสดงของเหล่าตัวการ์ตูน ที่จะมาวาดลวดลายบนลานน้ำแข็งให้น้องๆเนี่ยได้ไปสนุกกับภาพแห่งจินตนาการที่เป็นจริงอีกครั้งนะครับ หลังจากหายไปนานถึง 3 ปีใน Disney on Ice Present Mickey and Friends ในปลายเดือนมีนาคมนี้ครับ
บินลัดฟ้ามาสร้างเซอร์ไพรส์โชว์พลัง so cute มอบความสุขความสนุกสนานให้กับน้องๆ หนูๆ ได้เตรียมตัว เตรียมหูมิกกี้เมาส์และออกเดินทางผจญภัยไปพร้อมๆกัน บนเส้นทางแห่งความมหัศจรรย์ของโลกแห่งจินตนาการกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับพี่มิกกี้มินนี่ตัวการ์ตูนชื่อดังจากวอลต์ดิสนีย์ขวัญใจเหล่าเด็กๆตลอดกาลที่เตรียมกลับมาวาดลวดลายบนลานน้ำแข็งครั้งใหม่พร้อมขนเหล่าผองเพื่อนมาเสิร์ฟทับกันอีกเพียบหลังห่างหายไปนานถึง 3 ปีในการแสดง Disney on Ice Presents Mickey and Friends ซึ่งภายในงานแถลงข่าวแน่นอนยังคงคึกคักคับคั่งไปด้วยครอบครัวศิลปินคนในวงการบันเทิงแฟนๆดิสนีย์ตัวยงเช่นเคยทั้งครอบครัวศิลาชัยพ่อเปิ้ลแม่จูนพร้อมด้วยลูกๆทั้ง4อครอบครัวจรุจินดาพ่อเติ้ลแม่กระแตและน้องมียาครอบครัวเดมอนแม่อ้อนลัคนาพ่ออัลเบิร์กและลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนน้องเลอาดารานักแสดงสาวสวยพิงพลอยประภาวดีปูเป้เกษรินพระพลายรามิดาแอนนาคริกส์และอีกเพียบ สำหรับ Disney on Ice Presents Mickey and Friends นี้ก็เป็นเรื่องราวการเดินทางผจญภัยของ Mickey Mouse และ Minnie Mouse พร้อมผองเพื่อนอย่างโดนัลด์ดักและกูฟี่รวมถึงเพื่อนใหม่อย่างโมอาน่าที่จะพาทุกคนล่องเรือไปพบกับการผจญภัยครั้งใหม่ใต้ท้องทะเลลึกก่อนจะได้พบกับโลกแห่งเหมันฤดูของสองพี่น้องเจ้าหญิงแอนนาและเอลซ่าพร้อมสัมผัสกับเรื่องราวมหัศจรรย์เวทมนต์อันลึกลับของแฟนเทเซียนักเวทฝึกหัดซึ่งจะพาน้องๆหนูๆไปโลดแล่นในโลกแห่งจินตนาการผ่านความงดงามบนลานน้ำแข็งในวันที่ 23-26 มีนาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี หาบัตรกันได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 022623838 ค่ะ
ได้เวลามาอัปเดตภาพยนตร์ใหม่ในทุกวันศุกร์แบบนี้กับช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์ Movie Time พร้อมกับเธอคนนี้ Miss Movie นั่งอยู่ข้างๆผมแล้วสวัสดีครับพลอย
สวัสดีค่ะคุณอีดสวัสดีค่ะคุณผู้ชมมิสมูฟี่พลอยปลาทองมาแล้วจ้า
มาแล้วสัปดาห์นี้มีภาพยนตร์ใหม่เข้าฉายเรื่องไหนแนวไหนกันบ้างครับ
<laughs> โอ้โห จะบอกว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยมีหลากหลายสัญชาติด้วยค่ะ แต่ว่าดิฉันเนี่ยจะขอคัดเรื่องเด็ดๆมาพูดถึงกันก่อนแล้วกันนะคะ เอางี้คุณอิดชอบแนวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ผมขอเป็นแนวสยองขวัญระทึกขวัญนะครับโอ้โหตื่นเต้นแล้วก็น่าสนุกดี
มันน่าตกใจดีใช่ไหมคะ โอเค ได้เลยค่ะ งั้นเรื่องแรกนี้นี่คะดิฉันขอหยิบเอาภาพยนตร์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนผจญภัยขวัญใจเด็กๆ ในสมัยก่อนอย่างวินนี่เดอะพูมาเสนอกันเลยจ้า
เดี๋ยวคือผมเนี่ย request ภาพยนตร์สยองขวัญนะ
ใช่ ภาพยนตร์สยองขวัญวินนี่เดอะพูนี่แหละค่ะ คุณอิดฟังไม่ผิดหรอกแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขามาในรูปแบบของภาพยนตร์สยองขวัญค่ะ
ครับ
อย่างวินนี่เดอะพู Blood and Honey วินนี่เดอะพูโหดเห็นหมีค่ะ ถึงแม้จะเป็นเรื่องราวของหมีพูตัวการ์ตูนชื่อดังขวัญใจเด็กๆ แต่กลับเป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่มีพล็อตเรื่องชวนขนหัวลุก กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากหมีพูพิกเลตและผองเพื่อน ถูกคริสโตเฟอร์โรบินทิ้งให้ดูแลตัวเองในป่า100 เอเคอร์ เหลือไว้เพียงคำสัญญาที่ว่าจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เนื่องจากคริสโตเฟอร์ต้องไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย จนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไป ทั้งสองกลายเป็นสัตว์ดุร้าย พวกมันจึงออกอาละวาดฆ่าไม่ยั้งฝังไว้ซึ่งความแค้นที่ทำลายทุกอย่างในป่า100 เอเคอร์ ยังอยู่กับเรื่องของหมีหมีนะคะ กับ Cocaine Bear หมีคลั่ง ภาพยนตร์ระทึกขวัญบ้าคลั่งเลือดสาดปน comedy ที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริงในปี 1985 เมื่อหมีดำนักล่าหนัก 500 ปอนด์ออกอาละวาดหลังเสพโคเคนที่เจ้าพ่อค้ายาเสพติดทิ้งลงมาจากเครื่องบิน จุดเริ่มต้นที่ทำให้นักค้ายาต้องมาตามหาถุงยาที่หายไป และต้องหนีตายอย่างอุตลุดเพราะเจอหมีคลั่งพร้อมฆ่าทุกชีวิต ต่อด้วยหนังสัญชาติเบลเยียมเรื่องโคส ผลงานของลูคัสดอน ที่ได้รับเสียงปรบมือยาวนานถึง 10 นาทีในรอบปฐมทัศน์ ภาพยนตร์ Coming of Age หรือการก้าวผ่านวัยของเด็กชายสองคนที่เป็นเพื่อนสนิทกัน จนกระทั่งเกิดเหตุพลิกผัน ที่ทำให้ทั้งคู่ต้องรับมือกับความเปลี่ยนแปลง อันนำมาซึ่งจุดเปลี่ยนในชีวิตที่ทั้งคู่ไม่อาจลืม
เห็นว่านักวิจารณ์ส่วนใหญ่เนี่ยคาดกันว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะไปได้ไกลถึงขนาดคว้ารางวัลบนเวทีออสการ์เลยนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รีรอไม่รอรีนะคะ ไปต่อกันเลยกับภาพยนตร์ฝั่งฮอลลีวูดค่ะ สัปดาห์นี้เนี่ยเขายังมีไลฟ์คอนเสิร์ตการแสดงสดครั้งแรกในโรงภาพยนตร์ทั่วโลก ของวงดนตรีป๊อปโซลแห่งยุค 80 Culture Club อย่าง Culture Club Live One World One Love ให้ได้สนุกกันตลอด 2 ชั่วโมงเต็มอีกด้วยล่ะค่ะ รวมถึงมีภาพยนตร์แอคชั่นแอนิเมชันที่ดัดแปลงมาจากมังงะยอดฮิตของโคโยฮารุโกโตเกะอย่างดาบพิฆาตอสูรสู่หมู่บ้านช่างตีดาบเข้าฉายด้วยค่ะ ยังไม่หมดนะคะคุณอิดคุณผู้ชม เพราะว่าฟากของแดนโสมเนี่ยเขาก็มีภาพยนตร์แอคชั่น thriller กระแสดีที่สร้างมาจากเรื่องจริงสุดระทึกค่ะ ผลงานของผู้กำกับหญิงสุดแกร่งอิมซุลเยนะคะ ที่ได้ฮวังจองมิน แท็กทีมกับฮยอนบิน และก็คังกียองค่ะ ร่วมกันชิงตัวประกันใน The Point Men นะคะ ล็อกเป้าตายฆ่าไถ่หยุดโลกค่ะ กับภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเหตุการณ์จริงสุดระทึกที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานเมื่อปี 2007 ที่กลุ่มตอลิบันหัวรุนแรงจับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีไว้เป็นตัวประกันถึง 21 คนเรียกค่าไถ่เพื่อต่อรองกับรัฐบาลเกาหลีใต้ ทางการจึงได้ส่งนักการทูตฝีมือฉกาจเข้ารับมือแต่กลับไม่ได้ผลท่ามกลางสถานการณ์ที่ชี้เป็นชี้ตาย จุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาต้องร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญพื้นที่ตะวันออกกลาง ผู้ได้รับฉายาว่าหมาบ้าแห่งหน่วยสืบราชการ และเสริมทีมด้วยล่ามแปลภาษาเกาหลีเพียงหนึ่งเดียว สู่ปฏิบัติการ 3 คน 3 เดือดพิชิตลมหายใจที่โลกต้องจารึก
군사작전 돌입한다는데 협상이 아직 안 끝났지 않습니까? 지금 작전 들어가면 제일 먼저 교정관이 위험하다고. I will send you to hell first. 안 돼! 저는 포기할 수 없습니다.
ปิดท้ายกันที่ภาพยนตร์ไทยดราม่า Step Up to Runway ปลายทางฝันฉันมีเธอ ของผู้กำกับใหญ่กรพัฒน์เรื่องราวของนักเปียโนสาวที่ออกตามหาแม่ผู้เป็นซูเปอร์โมเดลระดับโลก จุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอได้พบกับเรื่องราวมากมาย ทั้งความรักความอบอุ่น ควบคู่ไปกับความฝันและการเดินทางสุดพิเศษ บนถนนสายมิตรภาพค่ะ
เป็นกำลังใจให้ สู้ๆครับ
ครบทุกเรื่องที่วันนี้มิสมูวี่พลอยปะทองนำมาเสิร์ฟกันแล้วนะครับ ชอบเรื่องไหนแนวไหนอย่าลืมไปชมกันที่สำคัญต้องอุดหนุนหนังไทยกันด้วย ส่วนตอนนี้เวลาข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง
ใช่ค่ะ
NBT ก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ